ฮัลโหลสบายดีทานผสมยินดีทานผสมเข้าสู่บ้านบ้าวลาดจะเทคซัดเด้อเมื่อในบ้าวลาก็มีโอกาสได้มาบ้านพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญน้ำพอเพิ่นบ้าวทอดแสงดารานี่นี่อหูโเพิ่นเห็นละนี่เฮ็ดกองบุญต่างกองบุญตักบ้านมืออื่นทานผสมเออเนี่ยกำลังต่างกองบุญมือนี่ก็มีพี่มีน้องไล่ขู่ไล่คนอะไรมานี่ นางแสงสไปดีสสไปดีเด้อทุกคนเด้อเชิญมาตักบาดน้ำกันเด้อดัลลัสเท็กซัสเออเมื่ออื่นเมื่ออื่นเด้อตอนเสาร์เอยู่บอสตันคนก็ได้มีโอกาสกาเอ่อเอโดไนเอโรเฮดจอยเด้อดกาเลนเท็กซัสนี่แหละเซเว่นไฟเซโรโปกโตรตเด้อเอใครมีโอกาสมาห่วงทำบุญน้ำเนาะเออหลังจากตักบาดาลน้ำแล้วไปกินครับมีอาหารการกินแนะ เออมีหลายเลยสิ่งลายอย่างการกินกับปืนจมาต้มข่าไพ่มีโอกาสมาก่ะมากผ่มีโอกาสเนาะอ่าพี่นางลูกลานเนางดอล่าเอ้าเอาเอาเอาแสงดอลล่าเ็ดลาดกระังกองบุญมนี้อ่า มีพ right. yeah. hmm. ีมีน้องแหละมาว่าบุญเช้านะเชาแล้วก็อยู่บุญเป็นต่างกองบุญน้อยจะน้อยกันพะห่าเอาเองเหมบอกหายอยากน้องข็ว่าจะเก้อได้ไเรบเนี่ย

จะคนอีหยังค่ะคือเคยเห็นอยู่เห็นเห็นไปเพราะคุณว่าเขาเขามาเห็นกูยังมามานําซนามาทางนี้อ๋ออืมกูกับผู้ช่วยก็ขอแต่ก็อีจฉาเถอะหยาดผู้ช่ยผู้ช่ยไม่ยิ่งมันจะไม่เห็นแบบนี้ ขายย้จังขายอคังไงายน้โอซขายดพาดเท่านั้นโอ้คันเมื่อคันเมื่ออยู่กับว่ายู่ได้มันยบอันเขาให้อยู่น่ะเสเมื่อยบอวเขาบอกห้ามบอวัดจะไม่เงินวีซ่าตั้งปัญหาวีซ่ากับคไปไท่ได้ไป เขาให้3เดือนทุก3เดือนก่อนอยู่จังสิฮูจักจะสิไปเว้าแม่นบ่ว่าเจ้ากูจักบ่เหตุการณ์มันเป็นจังไดบ่เฮ็ดยากเบ่บ่ยากเขาใช้ปีนึงให้จ2เืไปไทยอ2เือ6เดือนอ่าลาวก็ให้จ2เือ6เดือนอ่าจะไปกัมพูชาบอกเขาหจ2เือ6เดือนก็ไปเวียดนามบาดนีไปออแม่น2เือก็ดจ6เดือนอ่า จะไปจักเตื่อจะไปหันจะเฮดวิซาจักเทื่อเก่าเดือนสี่เอที่สี่เออบผู้ดีกายมือนึงนะกายหมือนหนึ่งสิบดนสิบดนอกเพนนตีอ๋อมีมีหยากหยากนวิซาเนาะฮะมไากนยังเนี่ยตำหงวะเยังนี่ ตำ n g อันนี้โอ้ตำงนีแล้วอ้ไอ้ตำ n งเลยนะไอ้นอไม้ไปจ้าเองเนี่ยนี่เขาเปียกเองได้ยังางตา่อื่นมีขับปุ่นแกงนอไม้กำลังมูเห็ดอยู่ทางหลังบ้านเปเบิ่งติ่เออื่นอะไรมาฉ่นไปเห็ดยู่โอ้ เอออกมาเบิ่งล่างบ้านเลยเถอะว่าบ่ามีคนอยู่ล่างบ้านเข้าม,มาตีพามาเบิง่งเลยดิสบายดีโอ้โเห็ดยังกินเนาะนคือหอมดีแท้แ,แกงหน่อไม้โอ้บงังปุ่นอ่นะกระน้ำข้าวปุน้นโอ้บิงบ่งแกงหน่อไม้นี่ก่อนเนี่ยโหาาอเอาแท้ได้นี่แกงหน่อไม้ด้าทานผระสมเอาแท้โอ้หมอบังย่างเออเนาะโอ้กระสุบหน่อไม้ตัวนี้ยกระสุบหน่อไม้นี่น้ำแกงข้าวปุ้นเพิ่นอ่ะโอ้ ครับคสีหมือนน้องมีลายเนาะนี่ก็เป็นบักบวบอาหารการกินแล้วล่าเฮาสบายดี้แม่มาแต่ใส่นอกคือค่อยเห็นแม่นว่ามาแต่ดาลัสเนี่ยค่อยคยเห็นอยูสเกอร์โนตอนตั้งอยู่ไปอันนั้นสเก็อโน่มาเสถียรอ่ะบังไปเบิังเห็ดอันยังกับสมผลโอ้แม่แล้วเออถ่ายเออ่าอแม่ในเด็แม่นคอยนี่แหละบาร์ลาเท็กซัสแม่นคอยนี่แหละเออ เออว่าจะมาตั้งแต่อ่านาตรววมแมนป่ะเออใครยังเคยเห็นใครยังจจออยู่โอ้ลังบานพั้งกกว่างควางเลยสามชมผนเฮ็ดแกงนอใหม่ซุปนอใหม่อ่าอืมยังเฮ็ดอาหารเข้มข้นแบบบันบานเนาะแบบบันบานห้าร้อนเอาของแท้ร้อนเออ มีฮอดอานนี่ได้นี่นะนพักแยงได้่นะพักแยงแกงส่เานาใหม่พนัากมันหมแล้วสกวเ็ดยัยงดีแล้วส่นี่ใส่ก็มีอือนี่ก็ว่านกระตานี่นลาบคิดเป็นดอกดอกไว้ไว้เี๋ดอกไม่ครัวพนังคุกิ่งอืม

ไปตามเรื่ nữa, องมันนี่แหละคือนสี่แล้วมานอนนี่คื้นที่สองหนีนอนออกจากนี่ไปนี่จะไปนอนไส่ยมมุทันดุเพื่อการคุยเข้าข้นผมวิรุพีเียเลยไปบ้านก็ได้เป็นไอ้ล้อสไปมันได้กวไปเออว่าแต่มีความสุขฮาได้ไปนะ <c oughs> วัดส้มโอกันนี่นอนวัดที่เอ๋ยจะเป็นส้มโอไม่อลาไปอีกนะเอ้าขั้นค่อยขันก่อยไปหน้าตาโอ้ยคอยดีใจเมตตาคอยเย็ดไปเพื่อคอยอารมณ์คตขางันเพราอว่าคอยวัดวัดก็ได้ไปสางเนี่ยกลางค้อนนอดไว้เ่ยโอเค this is this is almost like spring roll but different kind of spring roll with p o r ว่าผมจอว่าคนปไก่เนี่ยคือขึ้นยึดเป็นยัง มน่คือสมัยเก่าแต่ไปอยู่ไหนแตงกบาลคือมากเพี่อัิดตัดจ้คู่ยแล้วกูบาจานไปเรีนเียไปเออบวกัตามถือสินกินเจยู่หันไดอ โอ้ขอเบจะบอกแล้วบักหน่มันมาหากินนกัตทุฟ้าเลยขนบอกหเห็ดน้ำยังแกกินน้ำหันแล้วนาะอยู่มัไหนแกได้เห็ดได้ทำามืนกัน่ข้าดเดตรนาสัว่านกิเขาวัดเขาว่าเด็กๆบักหนนี่นแล้วก็เป็นอยู่บบารจางเพาะว่าเขาบอกว่ตรน้าดีกินหด เ็ร้หมดเกียดซะหน้าดีแต่เขาเลีอาหารฮันากกว่าขอ้นเขนแต่เร้าๆไปวัดเฉยๆไม่กินข้าวอาหาแม่บคหมออาเือนขอนในเฟซบ o ๊กเพิ่นน่องสั้จะเพิ่นบวชโอ้บวชได้เนี่วจอยแหงเนาะดีเด้อบวชจอยแล้คตเออว่าไปตบก็ไปการยู่เไทยตบลิงเขาเอฮักก่นสัตว์

่าไปลออกสามากินนะเว้ยเออบรรยามา่กากไปหเออสร้างวัดเัาเองที่เป็นล่งปูเป็นลวงปูนั่นลวงปูยังกออยู่ในปลานี่นะหมดแล้วไปอยู่ในป่าปุ๊กตูบอยู่ในปาแล่กาอไปเ็ก็ จะบวชไปยัสัตว์มา้วสูรจกเก็บบ๊อกเก็ไปให้เขาเขาไปกินอไยาพาเขาอะไรฮ่าฮาไปไ่ดุยอนยากยาก่าไรเออหฮวยน้าก็หาคนุยนเ่ยนะนะแม่บ้านันก็ยังทาความสะอาดให้ดุยินอยู่ สำหรับเืินสักบาทเงินอื่นขั้นแทบันหัวเงินเ,เบิงม,มาแทบานหังเงินทักทายมาได้เด้อเพืน่นว่ะอ่านี่นั่งแซงเด้อลุงซาทองสีบานหัวเงินนะไปหูจักไปหูจักทักทายมาได้อ่าไพหูจักกระเพิ่นน่ะบ้าเล้ากับอะไรมาบานเพื่นนั่นแหะเห็ดบุญเห็ดบุญเหพ่อเพิ่อนออนนี้ สมพักเล่าคิมจิเต็มเล้าคิมจิและสมพักตนำมักุงกับเล้ากิมจิคือกันคนยังทำความสะอาดอยู่ทางผสมยังบิวซี่อยู่ ผมมาแต่เหล้าก <f ix y> like really ับมีได้ยินนะผมมาแต่เล้าไปอยู่ฮัตเกิลเดือนมาสั เอนาเมื่อใดก็ไปยังจะมากึ้นไปหาเอาบ้านกระลึมอยู่รงกระลึมแล้วเอาคนยังกัคนละเวนาะถึงมดแล้วจับต้อฝาซา้นอคำดีโอ้ถึงจะเอาอทิบมอเอาแล้วเว้ยเาอหนทิเอาเอาแบตอมบ่กว เดวคนดดันเนัห so it so so ้าคาเมอหานไอ่คนลไปพิษพผีันหนถูกแล้วมไม่เงินจ่ายค่คาผีนะไกูนี่ไกลที่ทันหมดเลยไดาสื่อมาบูขาดเอาไปเดียวำแรกมันไปน

มากินอมาเก็บมันบากินมันกินยังเด้อมันกินเจาอไมาเด็ดขาดมันบกินนะมาเก็บมันกินหมเลมันกินมัือวแนมงนคแมามาเินะ้ย่ง้เแนมานกเห่ลนี่ม้เนกะีะไมเจ็ดปี จะรับไม่คิดดิไม่คิดดิมันจะเป็นสแกมก็ได้พวกนะี้มันชอบเอาโลโ o ลนัมเบอร์มากรอกครับฮัลโหล